บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนพฤษภาคมค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญมีหลายวงเงินที่เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นทุกวงเงินเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้นะคะรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ได้รับเงินเพิ่มค่ะคุณผู้ชมในเดือนพฤษภาคมนะคะปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทใช้คำว่าถ้วนหน้าเลยก็ได้นะคะเพราะว่าจะมีการจ่ายเงินแล้วก็ครม.มีการอนุมัติออกมาแล้วค่ะในส่วนของการจ่ายเงินมีวันที่เท่าไหร่บ้างนะคะเริ่มการจ่ายเงินเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดและพี่น้องประชาชนในหลายๆกลุ่มที่รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องนันนะคะอัปเดตข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามตารางการจ่ายเงินของเดือนพฤษภาคมอาจจะใช้คำว่าครึ่งหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะคุณผู้ชมซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินสามกลุ่มเปราะบางเยียวยากลุ่มเปราะบางที่จะมีการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นในวันที่แปดพฤษภาคมนี้ก็จะมีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนั่นเองค่ะกลุ่มแรกเลยนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องๆหนูๆค่ะในส่วนของการรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากกรมกิจการเด็กและก็เยาวชนของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แล้วนะคะว่าจะมีการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นเนื่องจากว่าวันที่เก้าพฤษภาคมนี้เป็นวันพืชมงคลแล้วก็เป็นวันหยุดราชการถึงแม้ว่าทางธนาคารจะไม่ได้หยุดทำการนะคะแต่ว่าการเลื่อนจ่ายเงินจากทางภาครัฐก็ยังคงจะจ่ายในวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้สำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะตามมาด้วยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะผู้สูงอายุนะคะทั่วประเทศที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปก็จะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงจ่ายเงินแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกตินะคะหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีรับอยู่ที่หกร้อยบาทเจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีรับอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทแปดสิบปีถึงแปดสิบเก้าปีรับอยู่ที่แปดร้อยบาทเก้าสิบปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะและนอกจากนี้ค่ะในส่วนของเงินเบี้ยผู้พิการนะคะยังคงได้รับสิทธิ์ในการเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการแบ่งจ่ายเงินในส่วนของกลุ่มผู้พิการออกเป็นสองกลุ่มอายุต่ำกว่าสิบแปดปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทอายุสิบแปดปีขึ้นไปรับอยู่ที่แปดร้อยบาทแต่ถ้าท่านเป็นผู้พิการนะคะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในทุกๆเดือนอยู่แล้วก็จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการสองร้อยบาทโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะหากนำวงเงินมารวมกันในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะเอาละค่ะในส่วนของกลุ่มแรกนะคะผู้พิการผู้สูงอายุและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะและนอกจากนี้พี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะจะได้รับสิทธิในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐสำหรับเงินค่าป่วยการค่ะได้รับเงินแบบไม่มีสะดุดแบบจุกๆคนละ สองพัน บาทสำหรับค่าป่วยการการปฏิบัติหน้าที่ของพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและสสทั่วประเทศซึ่งจะจ่ายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ยินดีด้วยนะคะ ส่วนรายการหักฌาปนกิจค่ะคุณผู้ชมขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดนั่นเองค่ะ จากนี้นะคะตามที่ได้นำเรียนให้ทราบเมื่อกี้ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็จะโอนในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วยเช่นกันค่ะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินของเดือนพฤษภาคมนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ หนึ่งพัน บาทที่ครม.มีการอนุมัติ ซึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่ายไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนี้ค่ะวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเป็นต้นไปและก็ทุกๆสิ้นเดือน เงินสงเคราะห์บุตรก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ นี่คือการอัปเดตตารางการจ่ายเงินทั้งหมดของเดือนพฤษภาคม ใครอยู่กลุ่มไหนบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะ คลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ